สวัสดีค่ะ วันนี้มาเล่าเรื่องของตั๊กแตนปาทังก้าโมไข่นะคะ ที่ฟาร์มของเรานะคะ ก็ได้เลี้ยงแล้วก็จำหน่ายอยู่ตลอด ทุกวันนะคะสำหรับโมไข่เนี่ยก็เป็นพันธุ์ที่สามารถเจริญเติบโตได้นะคะ ตลอดแล้วก็เดือนกว่าๆก็ขายได้แล้วนะคะ ซึ่งเป็นอาชีพที่น่าสนใจมากนะคะสำหรับวงจรชีวิตของตั๊กแตนโมไข่นี้ก็คือเริ่มนับตั้งแต่ที่มันฟักออกมาจากไข่เป็นวันที่หนึ่งนะคะ ช่วงเวลาในการเติบโตก็ตั้งแต่เป็นตัวอ่อนจนถึงตัวเต็มวัยใช้ระยะเวลา สี่ สัปดาห์ค่ะ แล้วก็จะมีการลอกคราบ สี่ถึงห้า ครั้ง หลังจากนั้นประมาณ สี่ถึงห้า วัน เขาก็จะเริ่มจับคู่ แล้วก็เกาะกันนะคะ ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ สอง สัปดาห์ จึงจะเริ่มวางไข่นะคะสำหรับการเก็บเกี่ยวนะคะ ก็จะเป็นช่วงก่อนโตเต็มวัยหรือลอกคราบครั้งที่สี่ ใช้ประมาณเวลา สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันนะคะ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิด้วยนะคะ